สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็มาหาเห็ด ดีดงอ้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเขาว่าเห็ดขึ้นกัน ก็มาดูกันครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามเราลุ้นเราชมครับว่าจะได้เห็ดหรือเปล่า ก็ตอนนี้ประมาณก็หกโมง ว่าแล้วครับจะมืดแล้วเดี๋ยวเราก็หา ซ่องกันตอนกลางคืนเลยครับไปเดี๋ยวเรามาติดตามรอลุ้นรอชมครับไป ครับทุกคนครับก็มาเจอแล้วครับนี่ครับเห็ดโคนครับ อืม นี่ครับเห็นป่ะครับ นี่ครับ แต่ดอกไม่ใหญ่ครับ ดอกเล็ก นี่ ดอกกำลังกินเลยครับ โอ้ย ก็พอได้ครับคืนนี้ เราจะหายันมืดไปเลยครับ แต่ดอกไม่ใหญ่นะให้คนเล็กนี่ ฮะ น้อยเดียว หาไปเรื่อย นี่ครับโอ้ยดอกเห็ดโคนเล็กครับไม่เห็ดโคนใหญ่ก็ พอได้งัดแล้วครับ วันนี้ คืนนี้จะส่องยันกลางคืนเลยครับ นี่ครับเห็ดโคน ก็เดี๋ยวจะหาดูไปเรื่อยครับ นี่สี่ดอกครับ ฝากเราติดตามรอลุ้นรอชมกันต่อไปครับ มีสองดอกครับ นี่ครับ นี่ครับ หืม ร้อนไหม เห็ดเก่าตื้นครับ เห็ดดอกเล็กในดงอ้อย นี่ นี่ครับอีกสี่ห้าดอกครับ เรื่อยครับเห็ดโคน ไปครับอยู่กันต่อครับ นี่ครับเจออีกแล้วครับ ดอกเล็กครับ นี่ครับดอกสวยๆเลยครับแต่เป็นโคนดอกเล็กนะครับ ไปครับดูกันต่อครับ ดอกไม้ใหญ่ครับ ดูกันต่อครับ นี่ อุ้ยแค่เลยแค่เลย เห็ดช่วยเลยครับ เห็ดโคนครับ เจอแล้วเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับมีอีกครับ แค่เต็มที่เลย อือหือ ฮะ ชี้อยู่ใช่ปะ เออ นี่ครับถ่ายดูครับเห็ดโคนครับตรงอ้อย นี่ ไปอย่าไปดูอีกฝั่งครับ
นู่นนู่นนู่น
นี่ไอเอ็มไม่เจอเหรอวะ นี่ครับโอ้โห
นี่ฮะ
เป่งเลยครับนี่ครับ นู้นอีก
นี่นี่หมานี่ครับ
ไปนู้นครับยาวเลยครับ โอ้โห คืนนี้รวยแล้วครับรวยปะ
ฮะ
น่าจะรวยนะ
ไม่รวยก็สวยนะ
<laughs> เอ็มได้เจอเหรอวะ นี่ครับเห็ดโคนทางนั้นเลยครับ
ไอเด็กคนนู้นมันเด็ก
อืม
เซียนสุภลัย
อืมอันนี้เรามันเทียนตรงอ้อย นี่ครับ นี่เจอครับจิ้มอีกแล้ว นี่ ดักใกล้อะไรล่ะ
ไอ้นั่นนักกระต่าย
ใครจะครับปะวะ อืม
นี่ประเดิมครับ
ประเดิมเลยครับ
นี่ที่แคะไหมครับของปีนี้
ห้องใคร
เฮ้ย
อ๋อเลย
โพสต์ถาม
อืมนี่ครับแคะเลยครับ ฮะ เออเห็นแล้วก็เดินถ่ายคลิปนี่ไง นี่ครับเห็ดดอกอ้อยครับ ว่าเราต้องไม่ห้าหรอมั้ง อืมหวานเจี๊ยบ
หืม พร้อมครับ
อือหือ เอาแคะเลยลูก จะห้ามั้ง
เรามาตั้งห้าเราเรามีหน้าที่ถือกล้อง
ถือกล้องอีกแล้ว
เรามันตากล้องอะ
เห็ดอะไรมากมายขนาดนี้นี่
ประเดิมมีดแรกครับปีนี้
นี่ครับเห็ดโคนครับโอ้โห นั่งทำคลิปไปเลย นี่ให้ทำเป็นตากล้องอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่เอา
ไม่ต้องแคะนะครับเห็ดรุ่นนี้ท่อนอะไรครับ
เห็ดโคนดอกเล็กครับในดงอ้อยโพสมีไหมนะ โอ้โหอยู่ฝั่งนู้นอีก
โหตุ่มๆครับพี่ นี่ครับตุ่มๆครับ
นี่ นี่ เออโหมี
นี่เลยตุ่มๆนี่ครับ
ยังมีอีกครับ
โห นี่ขับรถผ่านมาเหยียบได้นะอย่างรั้วเนี่ย
ใส่แค่เลยดีกว่าเสียเวลา <laughs> เอ๊ะไม่มอมเอ๊ะไม่เจอเห็ดไงวะ อืม
แม่ให้ตูมไม่ได้ปะ
ยังไง
อ้าวโล่งร้องมาแล้ว
หืมเห็ดโคนครับเห็ดโคลน
อือหือดอกหักเลยครับ
ดอกมันเล็กไง
นี่ครับ
ดูดอกตุ่ม
นี่ตุ่มๆ
ๆดอกเล็กครับให้คนดอกเล็ก
พอจะมาแก้ตัวนี้พอ
นุ่มมาอย่างนะ แข็งมาอย่างนะ
โทษนะครับ
ไปครับลุยกันต่อครับเห็ดโคนดงอ้อย นี่ครับ เจออีกแล้ว ขึ้นเกี่ยวล่ะ อืมนี่ครับดอกเล็กครับ เห็ดโคนครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อืม อยู่ต่อครับ ครับโอ้โห
ทอดอะไรครับ
ต่อไปเลย อืม ตายครับไม่ได้ต้มแล้วครับ คืนนี้ เห็ดโคนดงอ้อย
มาลุ้นกันครับว่าคืนนี้จะได้นอนกันหรือเปล่า
อืม ไฟจะไม่นอนมองดูสภาพ อืม ทอดเลย
ทอดขุด
ทอดเถอะ
ขุดไปก็ต้องไปเป่าไม่ได้เหรอ
พูดก่อนเออ ทอดดีกว่าเพื่อไว้ปีหน้าไว้กินอีก อืม ต้องมีอีกเนี่ย นี่ครับ อืมช่วย นี่เห็ดโคนไปลุยกันต่อครับ เจอแล้วครับ ทอดดีกว่าครับ เห็ดโคนดอกเล็ก นี่ครับ ข้างในมีอีกนะครับนี่ครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอยัง
เจอแล้วนี่ไง เฮ้ยมันก็อยู่เปลงเดิมนี่ว่ะ
อยู่เปลงเดียวกันปะ
ไอ้น้องเดิมที่ผมพูดตอนแรกอะ
เออ
เป็น
<laughs>
แยกใบอ้อยไปเลย
ไปครับลุยกันต่อครับ ถอนเลยครับ
บอส บอส แกใช้ฟังหน่อยด้วยนะ
ถอนกันเลยครับ
แวกมาแล้วอะ
แต่เป็นดอกไม้ใหญ่นะ